อย่างสำหรับ อย่างสำหรับกรรมเนี่ย ถ้าเราจะไปวนเวียนหรือว่าไปติดเรื่องกรรมจริงๆเนี่ยมันจะทุกข์ แต่ถ้าเรารู้ว่ากรรมมันมี แล้วเราจะอยู่ยังไง มันถึงจะมีความสุขและมันก็อยู่ในกรรมได้ ก้าวแรก ก็คือการลงทุนบุญกุศล บุญกุศลนี้เป็นเรื่องสำคัญ ในการที่ว่า มันจะทำให้บุคคลผู้นั้น สามารถอยู่ได้ อุปมามันเหมือนกับว่าคนหนึ่ง มีชายอยู่คนหนึ่งเขาทำผิดในส่วนราชการ พอเขาทำผิดขึ้นมาเนี่ยเขาจับได้ปั๊บเออเขาไม่เอาติดคุกหรอกแต่เขาไล่ออกจากราชการ พอเขาไล่ออกจากราชการไปแล้วเงินทองเงินเดือนเขาก็ไม่ให้โบนัสเขาก็ไม่ให้ เขาก็บอกว่าอ้าวคุณหมดหน้าที่แล้ว คุณหมดหน้าที่แล้วคุณไปอยู่เลยบ้านคุณเลย แต่ทีนี้ปรากฏขึ้นมาว่าคนที่ ถูกไล่ออกนี้เนี่ย เขาเป็นลูกคนรวย มีทรัพย์สินเงินทองมาก มีท่ารถ เขาเรียกว่ามีท่ารถ คือบ้านเขาเนี่ย มีรถทัวร์หลายต่อหลายคันด้วยกัน แล้วแถมมีต้องมีโรงน้ำแข็งอีก แล้วก็มี ไร่อ้อยไร่อะไรอีกเป็นพันๆไร่ เพียงแต่แค่ว่า เขาเสียหน้าอยู่ในสังคมของข้าราชการ ก็บอกว่าไม่เป็นอะไรเจ้านาย ถ้าผมทำผิดใจผมออกก็ได้ แม้แต่โบนัสสักเดือนหนึ่งท่านจะไม่ให้ผมผมก็ไม่ว่า เขาก็เลยเดินทางหิ้วกระเป๋าลูกเดียวเนี่ยเดินทางออกจากบ้าน หลวง มาอยู่ที่บ้าน ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่เนี่ยพอแต่รู้ว่าลูกชายนี้เนี่ยถูกไล่ออกจากราชการแล้วเนี่ยไม่มีตำแหน่งไม่มีหน้าที่ แทนที่แทนที่พี่น้องเนี่ยพ่อแม่เนี่ยจะเสียอกเสียใจ เขาก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ย มึงน่ะ ตั้งหน้าตั้งตามาช่วยธุรกิจของแม่เนี่ยของครอบครัวเนี่ย ชาตินี้มึงก็นั่งกินนอนกินแบบสบายอยู่หรอกมึงไม่ต้องไปกลัวหรอกว่ามึงจะลำบาก เพราะ การจะไปเป็น นักธุรกิจ หรือไปเป็นเฒ่าแก่ที่ยิ่งใหญ่นี้เนี่ย ถ้าจะไปสั่งอย่างเดียวนะยังไงก็ ยังไงก็เจ๊ง แต่ถ้ามาเรียนรู้ชีวิต ของการบริหารคนบริหารทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันคือความมั่งคั่งในอนาคต ในเมื่อมึงหมดหน้าที่ในส่วนนั้นแล้ว และมึงมาทำหน้าที่ การผู้ดูแลบริษัทดูแลโรงงานดูแลคิวรถทัวร์ใหญ่ๆอ่ะ มึงก็สามารถอยู่ได้สบาย เพียงแต่แค่ว่า มึงไม่มีตำแหน่ง ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ และไม่มีคนที่มีสีนบนอบมึงแค่นั้นเอง แต่ในสังคมของนักธุรกิจเนี่ย อีกไม่กี่ปี เดี๋ยวมึงก็เจริญรุ่งเรืองได้ ข้อนี้อุปมาให้ฟังเหมือนกับคล้ายๆว่า คดีความของบุคคลใดก็แล้วแต่ มันจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นนี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำคัญก็คือต้องมีบุญติดตัวเพื่อจะไปหักล้างกับสิ่งที่มัน กำลังจะถูกกระแทกแดกดัน ส่วนประการที่สองสำหรับคนที่จมปลักอยู่กับความผิดหวัง และก็ไม่ได้สร้างบุญ พอทำผิดคดีขึ้นมาปั๊บเขาไล่ออก ชีวิตไม่มีคำเริ่มไม่มีคำว่าการเริ่มต้น วางแผนแผนงานชีวิตตนเองอ่ะ อยู่แต่บ้านหลวง พอแต่เขาไล่ออกแล้วหิ้วกระเป๋ากลับมาไม่รู้ว่าจะไปทางไหน มาบ้านเมียเมียก็ยากจน เพราะว่าชีวิตของเมียนั้นเนี่ย อาศัยเงินเดือนสามีนั้นเนี่ยดูแลอยู่ตลอดเวลา พอแต่สามีถูกไล่ออกขึ้นมา กลับมาอยู่บ้าน มาทำโคกหนองนานี่ครึ่งไร่นี่ แล้วก็จะมาบอกว่าจะตั้งเนื้อตั้งตัวกับโคกหนองนาครึ่งไร่มันก็ไม่ใช่นะ เพียงแต่แค่ว่า ก้าวแรก ทำลายแผลเป็นที่มันมีอยู่ ในชีวิตเนี่ยให้สิ้นให้สิ้นให้สูญสิ้นลง โดยการเข้าหาพระ เพราะว่าพระเนี่ยกับความผิดหวังเนี่ยไม่มีใครเขานินทา พระกับความล้มเหลวไม่มีใครนินทา เพราะว่าชีวิตของพระเขาไม่ใช่เฒ่าแก่ พระไม่ใช่เฒ่าแก่พระไม่ใช่นักธุรกิจ แล้วก็พระ ไม่ใช่บุคคลผู้จะมาค้ากำไร หลวงพ่อครับ ผมนี่ประสบเคราะห์กรรม อยากจะมาพึ่งพาอาศัย มาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิทำใจสักระยะหนึ่ง พระก็เลยถาม ก็เล่าเรื่องราวให้ฟังบอกไม่แปลหรอกโยม ไม่เป็นอะไร ตั้งหน้าตั้งตาสร้างบุญสร้างบารมีไป ตื่นเช้าขึ้นมานี่ก็เดินเดินตามบาตร เดินเดินตามพระไปบิณฑบาต มาล้างบาตรล้างเท้า ซักผ้าจีวร เช็ดถูศาลา แล้วก็สวดมนต์ ถ้าวัดนั้นๆเนี่ยได้ทำการก่อสร้างแล้วก็ไปช่วยเขา จนวันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งขึ้นมาเนี่ย พระเขาก็เรียกไปถาม โยม โยม มามาสนทนากันหน่อยมานั่งคุยกันหน่อย เนี่ยนะชีวิตเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็อยู่แค่นี้แหละ ไอ้ที่ที่ว่า ไอ้ที่ที่ว่ามันมีอ่ะ มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นที่สุดของที่สุดมันจึงว่ามี แต่พอมันถึงที่สุดของที่สุดจริงๆแล้วมันก็แค่นี้แหละแค่นี้แหละนี่ เออแค่นี้แหละ เห็นไหมเนี่ย คนเอาอาหารมาเยอะแยะเลยเนี่ยในครัวเนี่ย แต่ก็กินได้เพียงแค่นี้เองเนี่ย ถามว่าไม่จะกินมากกว่านี้ได้ไหมไม่ได้ มันก็กินได้แค่นี้แหละ ต่อให้เราดิ้นรนยังไงก็ช่างมันก็ได้มันแค่นี้แหละ นี่คือของจริง เอาอย่างนี้ ตั้งหน้าตั้งตาสร้างบุญสร้างบารมีไป ทีนี้ญาติโยมนี้เนี่ยโยมคนนี้เนี่ยเขา พูดคุยกับพระ พอพูดไปพูดมาพูดมาพูดไปกลายมาเป็นว่า เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า เออคนเราจะต้องไปคิดมากทำไม ตั้งหน้าตั้งตาสร้างบุญสร้างบารมีสร้างหน้าสร้างบุญสร้างบารมีไปสร้างไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาถึงจุดหนึ่งมันจะลืมบาดแผล ที่อยู่กับชีวิตของมันเอง ทีนี้วันหนึ่งเขาก็เลยถามว่า ท่านอาจารย์ ทำไมชีวิตของผมเนี่ย ถึงต้องประสบเคราะห์กรรมอย่างนี้มันเป็นเพราะอะไร โอ้ในอดีตชาตินี้เนี่ยนะ เองเนี่ยเป็นผู้พัน เองเนี่ยไปจับขโมย แต่ไอ้ขโมยนั้นมันมีอยู่คนเดียว เออไอ้ขโมยนั้นมันมีอยู่คนเดียว แต่บังเอิญว่าไอ้ขโมยนี่มันขับรถนี่เนี่ย ขโมยของเนี่ยมันขับรถไปติดขี้โลขี้โคลน มันก็เลยไปเกณฑ์ให้ชาวบ้านสี่ห้าคนเนี่ย มาใส่รถของมันเนี่ยติดขี้โคลนออกไป มึงน่ะเป็นผู้พันเกณฑ์ทหารเกณฑ์ตำรวจไปเนี่ย มึงก็ไปเห็นไอ้คนชาวบ้านเนี่ยไปช่วยมันเข็นรถมึงก็เลยหาว่ามันเป็นขโมยไปด้วยมึงก็เลยจับมันมาซ่อมกับตายวิบากกรรมที่มึงมีเจตนาอันชั่วร้ายเนี่ยส่งผลทำให้มึงน่ะโดนไล่ออกจากราชการ ดีนะที่ว่าเขาไม่กระทืบมึงตายในวันที่มึงไปออกรบเนี่ยก็บุญนักสักหนาแล้วเนี่ย อ้าวผมทำตามหน้าที่นะ ผมทำตามหน้าที่นะพระอาจารย์ก็ใช่อยู่ขโมยมีอยู่คนเดียว นอกไอ้สี่คนนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ชาวบ้าน ที่ขโมยมันมาขอร้อง เพราะว่ารถไอ้ขโมยเนี่ยมันไปติดลมมันก็เลยมาเกณฑ์ไอ้พวกนี้ใสไป บังเอิญว่าพวกมึงเนี่ยเอาตำรวจเนี่ย โรงพักหนึ่งไปล่อมันมึงก็เลยไปคิดว่ามันเป็นขโมยไปด้วยเพราะหลักฐานมันตำตา มันจะแก้ต่างขนาดไหนก็ช่างมึงก็ไม่ฟังมัน มันก็เลยกลายมาเป็นคนที่ติดคุกเมียมันก็ไปหาผัวใหม่มันก็ยังติดคุกอยู่ มันก็เลยเกิดความอาฆาตพยาบาทมันบอกเอาไว้นะว่าถ้าเจอหน้าไอ้ผู้พันคนนี้มันจะกระทืบให้มันตายคาตีนเลย ผลสุดท้ายวันนี้มันเช็คบิลแล้วมึงอย่าไปโทษมันเลยเพราะว่ามึงเนี่ยไม่มีใจกว้างพอที่จะรับฟังคำพูดของบุคคลที่ควรจะฟัง โอ้มันเป็นอย่างนั้นนี่ท่านอาจารย์ก็บอกว่าเออนั่นแหละก็ย้อนๆกันไปถือว่าเจ้ากันแล้วแหละอีงานนี้ไม่มีปัญหาอะไร ในที่สุดก็เลยพอมารู้เบื้องหน้าเบื้องหลังว่าเออกลับมันมาจากตัวนี้นี่เอง มาจากเขามาล่างแค้นเขามาจองเวรก็แค่นี้เอง และไอ้หน้าที่เรา หน้าที่มันไม่ได้เกี่ยวเพราะหน้าที่ของมึงเนี่ยก็คือหนึ่งมึงจับผู้ร้ายนะแต่มึงก็ต้องใจกว้างฟังเหตุและผลให้ดี อะไรที่มันไม่ใช่ก็ช่างมัน แต่จริงอยู่คดีมันอาจจะไม่มากหรอกแต่มึงเนี่ยไปจองจำสามีมันจนเป็นเหตุทำให้สามีมันเนี่ย ทำให้สามีมันติดคุกนานจนเมียของมันเนี่ยหนีไปหาผัวใหม่ไอ้นี่คดีร้ายแรงไอ้นี้เนี่ยมันไม่น่าจะให้อภัยมึงน่าจะตายอยู่ในสนามรบเนี่ยบุญนักสักหนาเนี่ยแหละ เออ มันก็เลยกลายมาเป็นว่าติดคุกโดยที่ว่าไม่ได้ก่อคดีกับเมียไปหาผัวใหม่ อีกคราวนี้ครอบครัวเขาล่มละลายล่มเหลวมันเป็นคดีที่ปิดไม่ได้ ฟ้าดินก็ไม่ให้อภัย ในที่สุดก็เลยกลายมาเป็นว่าถูกอาญาสวรรค์ต้องโทษตาหน้าว่า มึงจะต้องเป็นบุคคลผู้ ถูกทิ่มแทง ถูกเอารัดเอาเปรียบ แล้วก็ถูกหักหลังต่อหน้าและรับหลัง มีลูกน้องก็ถูกหักหลังมีเจ้านายก็ถูกหักหลังโดนกระทืบยับเยินเลย ทีนี้ไปไปมามา ไปไปมามาไอ้สองคนนี้นี่ มันก็มาละ ไอ้คนหนึ่งมันล้มเหลวมันก็อยู่วัด ไอ้เฒ่าแก่คนนี้มันก็โดนไล่ออกมันก็ล้มเหลวคือกันนะมันก็มาว่า ท่านอาจารย์ครับว่าไง ผมจะมาสร้างบุญครับว่าไงอ้าวได้ข่าวว่าไปเป็นข้าราชการอยู่ในเมืองใช่ไหมใช่ครับตอนนี้ผมออกแล้วครับ อ้าวนึกยังไงออกล่ะไม่พอใจก็เจ้านายนะครับผมก็เลยลาออกแล้วแหละ ไปไปมามาไอ้คนนี้ก็พูดซุบซิบซุบซิบกันว่า ท่านอาจารย์ไอ้คนนี้ก็โดนอย่างผมเนี่ยมันโดนไล่ออกคือกัน ไล่ไปไล่มาก็เลยบอกว่า ทีนี้เขามา เขามาได้ถามรองรับ ไปถึงก็ควักปัจจัยเงินทองเอาเลยพระอาจารย์ เดี๋ยวผมจะถวายปัจจัยเงินทองในการสร้างนั้นสร้างนี่ขึ้นมา เอาถวายครูบาอาจารย์ไปหนึ่งแสนบาท ผมเดินทางมาผมเห็นว่าถนนมันไม่ค่อยดีนะพระอาจารย์ลาดซีเมนต์ไปเลยนะ หรือว่าถ้ามันไม่พอแล้วผมจะถวายเพิ่มอีก จากนั้นเป็นต้นมาก็เลยเริ่มทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆปรากฏขึ้นมาว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าฐานบุญไม่เหมือนกัน ฐานบุญไม่เหมือนกัน วันหนึ่งพระก็เลยมาถามว่าเอาโยม แต่ข่าวว่าโยมนี่ลาออกจากข้าราชการแล้วเนี่ยแล้วโยมไม่เสียใจนี่โอ้ยท่านอาจารย์ผมไม่เสียใจหรอกครับทำไมวะเนี่ย พอดีปู่ของผมเนี่ยอยากให้ผมเป็นข้าราชการสักคนหนึ่งครอบครัวของผมมีแต่นักธุรกิจทำการค้าผมก็เลยถนอมใจปู่ของผมเลยถนอมไปถนอมมาผมก็เลยต้องรับราชการเพลินไป จนวันหนึ่งเนี่ย ผมทำไม่ดีขึ้นมาผมก็เลย โดนไล่ออก ผมก็เท่าผมก็เท่ากับว่าผมได้ทำให้ปู่ของผมสมหวังแล้วแหละแต่มันเพียงแค่อยู่ไม่ปลดเกษียณแค่นั้นเอง บังเอิญว่าครอบครัวของผมเนี่ยมีแต่นักธุรกิจ มีแต่คนทำการค้าแต่ปู่ของผมเนี่ยอยากจะได้หลานสักคนหนึ่งเนี่ย เอาไปเป็นข้าราชการอย่างน้อยๆก็จะได้เดินคุยกับเขาว่า ครอบครัวนี้ แซ่นี้มีข้าเป็นข้าราชการอยู่หนึ่งคนนะใครไปมาติดต่องานก็จะได้เห็นรูปภาพของผมแล้วเขาจะได้เกรงอกเกรงใจ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ชอบดอกท่านพระอาจารย์อะไรเงี้ย ผมชอบอย่างเดียวชอบค้าขายเด ได้คุยกับญาติโยมได้ได้คุยกับคนได้คุยกับเฒ่าแก่และได้ได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน ส่วนอยู่ในข้าราชการเนี่ยก็มีแต่คนเดิมๆแค่นั้นแหละ ถึงเวลาก็การแต่บัญชีออกมา ทำแต่เดิมๆนี่แหละโอ๊ยเหนื่อย ผมก็ไม่อยากจะเป็นอะไรนักหรอกแต่บังเอิญว่าปู่ของผมเนี่ย ตั้งใจอยากใจผมเป็นสักคนหนึ่ง ผมก็เลยทำให้ปู่ผมนี่สมหวัง แค่นั้นเองแต่ว่าผมไม่ได้เสียใจนะใกล้ชีวิตของเป็นข้าราชการของผมเพราะว่า ชีวิตและครอบครัวของผมเนี่ยอยู่ได้เพราะทำการค้า มันก็เลยกลายมาเป็นว่าคนหนึ่งไม่เสียใจเกี่ยวกับเรื่องการออกแต่คนหนึ่งเสียอกเสียใจเกี่ยวกับเรื่องคดีความและเขาไล่ออก มันก็อยู่ก็ที่ว่าเอาแล้วสองคนนี้เนี่ยมันมีลักษณะเช่นใดบุญมันไม่เหมือนกัน บุญไม่เหมือนกันนิสัยบุญไม่เหมือนกันการสร้างบุญมาไม่เหมือนกัน แต่ทีนี้เวลาเราจะสร้างแล้วแล้ว พอมันเจอคดีอย่างนี้แล้วเราจะทำบุญยังไงทำให้มันเกิดประโยชน์ อันเดียวก็คือหนึ่งอยู่ใกล้กับบุคคลที่ เขาเรียกอยู่ใกล้กับครูบาอาจารย์ เพราะครูบาอาจารย์เนี่ยหนึ่ง ไม่ใช่นักธุรกิจ สองไม่ไม่ใช่นักเก็งกำไร สองอยู่แบบสมถะ อยู่แบบไม่ดิ้นรนอยู่แบบไม่ไม่ได้ดิ้นรนอะไรมากอ่ะ อยู่แบบกินบุญกินกุศลไปวันต่อวันไป เหลือชีวิตที่มีอยู่ก็สร้างวัดวาอารามให้มันยิ่งใหญ่ไป ก็ทำอยู่แค่นี้นี่แหละ ถามว่าบุคคลเหล่านี้ ภิกษุเหล่านี้ถ้าจะพูดอะไรไปก็คือนั่นแหละคือถูกต้องที่สุด โยมอย่าไปคิดอะไรมาก เหลือจากนี้ไปสร้างบุญให้เต็มที่นะ สร้างบุญให้เต็มที่ มันไม่มีอะไรทั้งสิ้นอะไรก็ไม่มี ถามว่า พระต่อให้มียศถาบรรดาศักดิ์อย่างนี้ก็แล้วแต่ก็บิณฑบาตเลี้ยงชีพ บิณฑบาตเลี้ยงชีพ แล้วก็ได้ปัจจัยเงินทองมาก็ทนุบำรุงวัดวาอารามให้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่สมบัติของตนเอง เออเมื่อถนนมันผุก็สร้างถนน เมื่อศาลามันผุก็ทุบศาลาทิ้งทำมันใหม่ก็มีอยู่แค่นี้เอง มันไม่ใช่ปัจจัยเงินทอง การอยู่กับพระอยู่กับวัดอยู่กับบุญกุศลนั่นแหละถือว่าดีที่สุดในการที่จะปิดแผลเป็นในชีวิต ไม่ให้มันกระทบกระเทือนไม่ให้มันวุ่นวายไม่ให้มันงี่เง่า หรือว่าใครจะมาทิ่มแทงเนี่ยเขาก็จะมาเกรงใจพระนะ แต่ถ้าสมมติว่า วัดไหน ที่ไม่มีลูกศิษย์ลูกหางี่เง่าหรือว่ามัน ไม่ล้มเหลว มันก็ดีอยู่มันก็ดีอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าในกรณีที่มีคนถามว่าแล้วจะปิดวิบากกรรมยังไงเนี่ย ก็มีคำอธิบายอย่างนี้ก็คือหนึ่ง วิบากกรรม ถ้าครูบาอาจารย์แจ้งชัดแล้วว่าเออมันมาจากอย่างนี้เราก็ไม่สามารถที่จะเราก็พอรู้แล้วว่าเออ จะไปเสียดายจะไปเสียใจทำไม เพราะว่า วิบากกรรมที่เราทำใกล้คนนี้คนนี้มันมาอย่างนี้ ก็ไม่มีมันก็ไม่ก็ไม่ต้องไปโทษเขา และไม่ต้องไปเสียเสียใจ เพราะว่าคดีความมันจะได้จบ <laughs> เออ มันจะได้จบ ตั้งหน้าตั้งตาสร้างบุญไป ไอ้เขาเรียกว่าเดินตามพระ ล้างบาตรซักจีวรล้างข้าว ทำงานให้กับสงฆ์ ถือว่าได้กุศลใหญ่ในบั้นปลายของชีวิตไม่มีอะไรเท่าไม่มีอะไรจะดีเท่านี้หรอก ส่วนสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิก็สุดแท้แต่ ใจรักใจถนัด แต่อย่างน้อยๆพระก็แนะนำแค่สองสามอย่างนี้แหละ แนะนำสองสามอย่างเนี่ย แล้วสิ่งที่พูดมาเนี่ยมันเกินวิสัย โอ้นั่งสมาธินานๆก็ไม่ได้เหนื่อยสวดมนต์นานๆไม่ได้ก็เหนื่อยไม่ได้ เอาแบบสบายๆขั้นพื้นฐานก่อนเออเดินตามพระรับบาตรล้างบาตรซักจีวรเช็ดถูศาลาแค่นี้เลย ทำงานสงฆ์ อย่างน้อยๆสงฆ์เขาก็มีผู้รับเหมาอยู่หรอก แต่เราก็โฉบหน้าไปดูไปยิบไปจ้าไปช่วยมันก็เพลินไปอย่างหนึ่งเลยมันก็เพลินอยู่ มันก็เพลินไปอยู่อย่างหนึ่ง อันนี้คือวิธีแก้ ในการที่จะทำให้บุคคลผู้นั้นเนี่ย รอดพ้นจากวิบาก แต่ส่วนกรณีที่ว่าเอวิบากจะติดตัวผมไปเรา ต้องทำบุญอย่างลักษณะคนที่สอง เฮ้ย ข้าไม่สนหรอกนะเองจะไล่ออกข้าก็ไม่กลัวบ้านข้ารวยบ้านข้ามีธุรกิจข้าไม่มีวันจนหรอกข้าไม่มีวันตายด้วย เพียงแต่แค่ว่า ข้าไม่ได้อยู่ให้ปู่ของข้าชื่นชมแค่นั้นเองแต่ว่าข้าไม่ได้จนนะเว้ยเนี่ย นั่นก็คือหมายความว่าทานบารมีมันมากพอสมควร บุญทานที่ทำเอาไว้กับพุทธศาสนาเนี่ยต้องเป็นชิ้นเป็นอันเลยแหละ ต้องมีลักษณะที่แบบว่าจับต้องได้จริงๆมันถึงจะปั้นไอ้คำว่าวัตถุมารองรับความผิดหวังของชีวิตได้อะ เนี่ยมันจะต้องมี แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆไปขนขวายได้ไหม มันก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้น มันไม่มีก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเคยเห็นไหมเคยเห็นไอ้ไอ้ไอ้คนขอทานไหมคนขอทานวัดไหนนี่แหละ เขาไปนั่งนะ ในข่าวหนังสือพิมพ์เขานะเขานั่งอยู่กับที่นะนั่งไปนั่งมาเขาขอทานนะได้เงินทุกวันนะ ได้ไปได้มาคนขอทานไม่รู้ไปเก็บอีท่าไหนมีเงินเป็นล้านนะ
วัดไร่ขิง
เออ ล้านไปล้านมาดันก็ไปถวายให้พระไปอีก
วัดวัดไร่ขิง
เออ
ที่
เราจะไปตั้งข้อรังเกียจเขาไม่ได้เพราะว่าเขาถือว่า เขานั้นเนี่ยลงทุนนั่ง ถามว่าการนั่งอยู่กับที่มันทรมานขนาดไหนอย่างของเราเนี่ยโอ้ยวันหนึ่งฉันให้ห้าพันหลวงพ่อแดงนั่งอยู่ตรงนี้เราไม่เอาหัวมันดอก ทรมาน โอ้ไม่เอาหรอกทำไมตบะบารมีของเรามันไม่มากพอหรอเนาะ เออแสดงว่าเขามีความอดทนมากกว่าเรา เขามีความเพียรเป็นเลิศมากกว่าเราโอ้ยไม่เอาหรอก ถ้ามือหนึ่งใจนั่งทั้งวันก็ไม่เอาอีกแล้วไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวจะต้องไปหาขอเทพเทวดาดีกว่า ด้วยวิธีการที่ว่าไม่มีบังคับให้เรานั้นทรมาน สบายใจ ฉะนั้น ความเพียรเขาเป็นเลิศนะถือว่าสุดยอดเลยแหละ หลวงพ่อเคยเห็นไอ้ไอ้ขี้เกียจนะไอ้ลูกศิษย์วัดคนหนึ่งที่มันเสียชีวิตลงอ่ะ มีคนเนี่ยใครไปใครมาเขาก็จะต้องให้เงินมันนะ ให้ไปให้มาเงินมันมีหลายหมื่นด้วยกันนะ จะเป็นแสนด้วยกันแหละ แต่พอมาได้เงินแต่ทีนี้ พอแต่ พอแต่มาได้ปัจจัยเงินทองไปนี่นะหมอก็ หมอไปตลาดเนี่ยไปซื้อปลาทูมาสองเข่ง ไปซื้อเนื้อหมูมาครึ่งโล แล้วมันก็มาวางไว้ในครัว เขารู้อยู่แล้วว่าปลาทูสองเข่งกับหมูครึ่งกิโลนี่ต้องเป็นของมันนะ เพราะถ้าเป็นของคนอื่นเขาจะต้องเอามาเป็นโลสองโลสามโลใช่ไหมล่ะเพราะมันจะซื้อมาแค่สองเข่งพอหรือไม่ก็เข่งเดียว เขาก็ไปทอดนะตั้งให้มันกินบ้างใส่พระบ้าง มันจะทำอยู่อย่างเงี้ยตลอด ถ้ามันเดินไปตรงนี้มันก็จะไปตรงนั้นมา ทีนี้นี่ไอ้คนดีๆได้พึ่งพาอาศัยมันคือกันนะ มีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นหลวงพ่อไปไหนเนาะ มันจะไปไปประเทศไหนแหละ ทีนี้ให้มันไปด้วย ให้มันขี่เครื่องบินไปด้วย ทีนี้ไปไปมามาเชื่อไหมว่า มันนี่มันไปที่ไหนมันก็จะซื้อถั่วดินไปนะ โอ้รู้ว่าไปจังหวัดไหนไม่รู้ รู้แต่ว่า ไปต่างประเทศไปไหน ที่มันซื้อถั่วดินไปไอ้พวกวันนี้ไอ้พวกลูกศิษย์มันไปด้วยแต่มันไม่ยอมซื้อถั่วดินไปที่นี่มันไปมันเดินทางไปไกลๆน่ะต้องไปแย่งมันกินนะ <laughs> เพราะว่ามันไปปั๊บเนี่ยมันก็ซื้อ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 ใส่กระใส่กระถุงเข้าไปเยอะๆไอ้พวกลูกศิษย์วัดหัวภาพพจจะเสียเพราะมันหิวถุงยางอ่ะ เออพอมันเดินไปมากๆมันมันเหนื่อยเหนื่อยสักปั๊บอ้าวขี้เกียจมาขอกินหน่อยเร็วก็มานั่งกินเลยไม่รู้ว่าไอ้วันนะผู้ดีใกล้วันนะจันทานมันอยู่ด้วยกันเลยหลวงพ่อก็มาเห็นโอ้โห คนเราเนี่ยพอมันถึงจุดหนึ่งมันหมดสภาพคือกันนะ มันหมดสภาพเลย ไอ้คนหนึ่งเป็นเท่าแก่ไอ้คนหนึ่งเป็นลูกศิษย์วัดนะมานั่งกินเนี่ยนะกินไอ้ถั่วลิสงน่ะ ไอ้ถั่วต้มน่ะ กินขนมนางแรกกินขนมพักบัว ก็นั่งคิดขึ้นมาว่าอ้าวแล้วทำไมพวก มึงทำไมถึงไม่ซื้อกินผมคิดว่าแต่ทางมันใกล้ๆหลวงพ่อผมก็เลยไม่ได้น้ำก็ไม่ได้เอามาขนมก็ไม่ได้เอาติดมือมา โอ้โหต้องไปพึ่งพาอาศัยขี้เกียจอีกไง ไอ้ขี้เกียจมันมันไม่ไปสนใจเนี่ยวันหน้าของมันอย่างนั้นสภาพอย่างนั้น มันก็เอาขนมไปเอาน้ำไปเอาอะไรไปไปเป็นถือถือขนาดนี้นะ ไอ้พวกคนดีๆนี่กลัวภาพพจน์จะเสียกลัวว่า ไอ้ถุงยางเข้าไปนี่เขาเรียกว่าไอ้พวกติ้งตองอ่ะ ไอ้พวกคนติ้งตองน่ะของมันไม่แหละมันก็หิวถุงยางไปสองอันเลยนะเดินไปเลย ผลสุดท้ายเหนื่อยจริงๆไปขอไม่กินนะเออ แล้วก็เลยว่าเออนี่เองนอนลักษณะ หมอก็ได้สร้างบุญสร้างกุศลอยู่ ฉะนั้นถึงบอกว่าการสร้างบุญเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเรามีโอกาสได้สร้างขนาดไหน ถ้าวันใดวันหนึ่งอย่างที่ผู้ที่ถามเนี่ยว่าวิบากกรรมของผม ถ้าจะปลดเรื่องให้มันสิ้นสุดได้หรือว่ากรรมไม่ตามทันหรือว่ามันมันให้มันน้อยอ่ะ มันจะต้องมีอะไร นั่นก็คือเรื่องบุญกุศลต้องรองรับในในในเรื่องบุญมาตรฐาน แต่ถ้าบุญพร้อมๆนี่นะช้ำใจตายทำไมพึ่งมาทำไมพึ่งพาอาศัยพระช้ำใจตายไม่เหลือซากหรอก แต่ถ้ามีฐานบุญเยอะแยะ อย่างที่กล่าวมาเนี้ย โอ้ย ไม่ต้องกลัว ผมไม่ได้ไปกังวลหรอก ถึงผมไม่ได้เป็นข้าราชการผมก็ดูร้ายอยู่ นั่นคือลักษณะเบื้องหลังของคำว่าบุญมันส่งเสริม ฉะนั้นเราจะอยู่ในวิธีการใด ถ้าวันหนึ่งเคราะห์หามยามไรเคราะห์กรรมมา แล้วทรัพย์ แล้วบุญที่มันแปลสภาพเป็นทรัพย์มารักษาหน้าตาตำแหน่งหน้าที่ มันจะมากขนาดไหนนี่เป็นเรื่องสำคัญ นี่เป็นเรื่องสำคัญที่เราควรจะดิ้นรนเนี่ย ฉะนั้นในการสร้างบุญก็ดีการอุปถากพระก็ดี การดูแลวัดวาอารามก็ดีมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโต เพราะว่ามันจะนำพาไป ทำหน้าที่ เสริมสร้างในวันที่ตนเองนั้นเนี่ยในวันแต่ละบุคคลนั้นเนี่ย มันก้าวผิดพลาดหรือว่ามันล้มเหลวในชีวิตเนี่ย เออ ถือว่าใช้ได้เลยแหละ อันนี้คืออธิบายให้ฟัง